เชียร์เล่าย้อนสาเหตุที่ทำความรักที่เกือบได้ลงเอยกับไฮโซบิ๊กต้องล่ม เชียร์ทิฆัมพรได้มาเล่าย้อนเรื่องความรักที่ผ่านมา หลังจากที่เชียร์กับไฮโซบิ๊ก ธนพล เบญจรงคกุล ได้ตัดสินใจลดความสัมพันธ์เหลือเพียงสถานะเพื่อนที่ดีต่อกัน โดยสาวเชียร์ได้บอกว่า เชียร์กับบิ๊กเราคุยกันไปจนถึงขั้นวางแผนจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้ว มันดีทุกอย่างเลย ไม่มีอะไรแย่เลย แต่ว่าเรื่องความรักมันไม่ใช่แค่เรื่องคนสองคน มันจะต้องดูเรื่องนี้กันหน่อยไหม เตรียมเรื่องนี้ไว้กันก่อนไหม แล้วเราก็ได้มาคุยกัน ซึ่งพอเราได้พูดคุยกันแล้ว แบบเชียร์โยนคำถามให้เขา แล้วถามเขาว่ายูโอเคไหม ยูจะปรับได้ไหม แล้วมีเรื่องอะไรที่บิ๊กอยากให้เชียร์ปรับไหม ซึ่งเราพูดคุยกันด้วยความเข้าใจกันจริงๆ แล้วจากนั้นบิ๊กเขาก็พูดขึ้นมาว่า งั้นเรา step back เป็นเพื่อนกันไหม ซึ่งยอมรับตอนที่เชียร์ได้ยินก็ stun เพราะไม่ได้ตั้งรับและไม่คิดว่าจะได้ยินคำนี้ แต่ก็คิดว่าคนคนหนึ่งที่เขารักเราและเคยทำอะไรให้เรามาตลอด แต่วันนี้เขาจะไม่ทำ มันอาจจะแปลว่าเขาไปไม่ไหวในสถานะแบบนี้ ซึ่งพอผ่านไปอีกวัน เชียร์ก็ได้ถามอีกว่าเราจะเป็นเพื่อนกันจริงๆใช่ไหมเพื่อความแน่ใจ แล้วสุดท้ายก็เลยโอเค แล้วก็มาเป็นเพื่อนกัน อันนี้ไม่ต้องไปอะไรนะ ชีวิตคู่มันมีอะไรอีกเยอะมาก ความพร้อมไม่พร้อมของแต่ละคนมันต้องพูดคุย เพราะเชียร์ไม่อยากให้มันมีอะไรที่เราค้างคาใจ แล้วเราเดินไปด้วยกัน แล้วไปแยกกันในวันข้างหน้า มันจะลำบากกว่านี้นะ บอกเลยว่าความสัมพันธ์จากแฟนกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มีน้อยคนมากที่จะทำได้ และหากใครทำได้ก็คือความสัมพันธ์ที่น่ารักมากๆเลยละค่ะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ